11 นาฬิกา 11 นาที วันศุกร์ที่ 12 สิงหาคม 2565 ไม้กั้นลง จุดตัดถนนศรีอยุธยา ตามมาด้วยรถจักรหนึ่งคัน ลากขบวนมา โอ้ อัลสตอมนะครับ เร่งเครื่องมา ขบวนรถ 4303 นะครับ ขบวน 985 รถสินค้าด่วนเคอรี่ เป็นขบวนรถสินค้าห่อวัตถุด่วน เตรียมข้ามแยกอุภัยเจตอุทิศ แต่ไม้กั้นยังไม่ลง ไม้กั้นน่าจะลงแล้ว เพราะว่าไม่เห็นรถวิ่งผ่าน เครื่องกั้นทำงานเรียบร้อย ขบวน 985 ก็พร้อมออกเดินทาง มุ่งหน้าสถานีสามเสน รับสินค้าสัมภาระต่างๆ แล้วก็รับสินค้าที่สถานีบางซื่อ แล้วก็รับต่อๆ ไป ออกเดินทางแล้ว ขบวนนี้ไม่มีผู้โดยสาร มีเพียงพนักงานเจ้าหน้าที่ที่โดยสารไปกับขบวนรถและก็สินค้า เป็นขบวนสินค้าโดยเฉพาะเลย ไปแล้วนะครับ ข้ามแยกไปแล้ว Take Photo ถ่ายไปเรื่อย รายงาน นี่ไม้กั้นขึ้นแล้วครับ รถราวิ่งผ่านได้ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ